สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ นี่ สัปเหร่อยกร่องมันแล้วค่ะ เอฟ ซี ปลูกมันค่ะปลูกมัน <laughs> เอาใหม่สิ มันมืดอ่ะ มันมองไม่เห็น <laughs> เออ อันนู้นก็ พุ่มกลับนะ <laughs> ยัง ผู้สั่งการ ผู้สั่งการ นี่นะคะ เดี๋ยวเราก็ยังไม่ได้นอนเลยนะคะเนี่ย บ่ายแล้ว ข้าวยังไม่ได้กินเลย ไปกรีดยางกลับมานอน นอนได้ประมาณสองชั่วโมง แล้วก็ไปหยอดน้ำกรด แล้วก็ไปเอารถ แล้วก็มาถึงก็มา เกตดิน เกตดินเมื่อวานที่เอาดินมาลงสิบรถนะคะ แล้วก็มายกร่อง แล้วก็จะไปกินข้าว แล้วก็จะไปนอนนะคะทีนี้ <laughs> ตาจะหลับ เหมือนจะปวดหัวด้วยนอนไม่เต็มอิ่ม ให้กำลังใจหนูด้วยนะคะ <laughs> โอ้ย โอ้ย มันถอยมาค่ะ ถอยมาเนี่ย อันตะดมจมเรื่องประตูนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะซื้อเหล็กมาทำประตูใหม่อยู่นะ ใจเย็นๆ <laughs> ยากแต่นั่นประตูรีโมท <laughs> โอ้โอ้เตะไหม เลือดดินะคะ ก็เลือดแตกไปเลยสิจ๊ะ อืม ข้าแต่แนมอันโทรศัพท์ <laughs> จักสิเว้าอิหยังดอก เอฟ ซี ก็บ่รู้ว่าสิเว้าอิหยัง <laughs> ว้าว ตาม <laughs> ห่วย <laughs> แห้งบ่ <laughs> นั่งอยู่ซื่อสิมาตำเราเสยว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว อิหยังละวะอิหยัง ว่าสิโบสิเบอิหยังของเรา <laughs> โอ้ย ปวดขามากเลย เอฟ ซี ไปกรีดยางก็เจอแต่ยางหน้าต่ำๆ ลุกๆนั่งๆก้มๆเงยๆ ไปหยอดน้ำกรดก็ แกะ แกะยางออกไว้นำพื้น มาที่นี่ต้นใดสูงก็ได้ไปค้นน้ำกรดแล้วก็ ก้มอัน <laughs> หยิบก้อนยาง เมื่อคืนยางก็ไหลดีขนาด เต็มจนว่าล้น จนสปเฮ็ดเหี่ยไปแบบหลายอ่ะ ทำไปทำไปทำมั่งอันดีแต่ใช้คนอื่นเขา เฮาเฮ็ดเป็นเบิดซุอย่างก็บ่ดีเดะ เอฟ ซี ใช้เฮาดีขนาด นี่หาหม้องนั่งละเฮา เร็วๆเร็วๆน้อง ให้มันคุ้มค่าจ้างหน่อย มันนะก็ตัดไว้ตั้งแต่ สี่ห้าวันที่แล้วละตัดแช่น้ำยาแล้วก็เอาใส่ไว้ในกระสอบปุ๋ยนะคะ เอาให้แบบใบมันป่งขึ้นมาหน่อยหนึ่งให้เรารู้ว่า อันไหนปลายอันไหนอันนี้มันหาเราเสียบผิด <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่เกิดให้เรานะคะ เดี๋ยวมันจะได้เหนื่อยฟรีคิดยากแต่นำเสียหญ้าเด้อบัดทีนี้ แดดร้อนร้อนจั่งซี้เนาะ ต้องไปซื้ออ่าร่มอะไรอะร่มสายรุ้งนั่นไหม ร่มเจ็ดสีอันใหญ่ๆน่ะ สงสัยต้องได้ไปซื้อแบบนั้นแล้วแหละสบายเร็วๆสิบ่ายสองแล้ว เราทันได้กินข้าวอยู่ ต้องรอนะบ่ท่าก็เครียด คนอะไรตัวตั้งใหญ่แต่ใจน้อย กับผู้อื่นนี่บ่เป็นหยังเดะ สิจ่มให้สิด่าให้ก็บ่เป็นหยัง แต่ถ้าเราเว้าแหน่หน่อยหนึ่งนี่เอาล่ะ สูน เครียดให้เราไคแหน่อยู่มื้อนี้มีแดดได้ตากปลาไปละค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวเดินไปเอามอเตอร์ไซค์อยู่พู้นก่อน จักเพิ่นขี่มาถิ้มไว้เฮ็ดหยัง อั่นบ้านก็อยู่นี่ก็ย่างมานี่ก็มาขี่รถไถก็บ่พู้น ขี่ไปจอดอ้อมไว้พู้น ไปละค่ะ บ๊ายบาย จ่มหลาย เมื่อย <laughs>